เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัสกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผม PoundzaTV วันนี้จะมาเล่นในไม่ใช่ไมค์ครับไม่ใช่แมปเราจะมาเล่นใน Slendytubbies กันเลยนะครับ มาอยู่กับแก๊งเหมือนเดิม แก๊งเกอร์เหมือนเดิมมิเต้
เพิ่มเติมไข่เจียว
ไม่มีไม่เพิ่มเติมเพิ่มเติมคือหน้าสีเหลืองที่โผล่มาเมื่อกี้
ไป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 
เราจะมาเล่นในโหมดเช้านะครับโหมดกลางคืนคือเรามองไม่เห็นเรากลัวท่านผู้ชมมองไม่เห็น ขี้โม้อีกแล้วจังหวะนี้
โปไม่ได้ด้วยใช่ไหมปอนโปไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ฮะ โปไม่ได้โปไม่ได้ เราโปไม่ได้เราตายก็คือจบเลย เราจะต้อง ตามหาคัพเค้กครบสิบอัน คัพเค้ก มันมันคัพเค้กหรือแพนเค้กวะ
ไอ้ปอน มึงได้ดูคลิปเปล่า
เยอะ
อยู่ดีๆวิ่งมารถแม่งอยู่ในน้ำกันหมดปุ๊บสี่คนแม่งวิ่งเข้ามาตายเกลี้ยงเลย
อ๋อเมื่อ จำจำได้ว่าเมื่อกี้นะจำได้ว่าเมื่อกี้ก่อนอัดนะ
เออ
มาสี่มาสี่ขยำตายหมด
มาสี่ทีเดียวแห้งเลย
เอาบักติดอะไรเนี่ย แป๊บนะ มันขึ้นเลยเอ่ยอ๋อ ตึบอ่าได้ละ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนไปไหนหมดละทุกคน รอด้วยรอด้วยรอด้วยโอเค อุ้ย
ตรงไอ้ตัวนั่นน่ะ
โอเคเก็บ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 แพนเค้ก
กระทืบกระทืบกระทืบ
ไอ้ทุกทีทุกทีมันต้องโผล่
กระทืบ กระทืบกระทืบ
ระวังนะระวังนะเราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะตรงเนี้ย มันจะมาตัวสีน้ำเงินอ่ะไอ้ พิงกี้พิงกี้อ่ะ มันจะมา
แป๊บนึงนะ
ทำไม
ลดเสียงเพลงก่อน
อ๋อ
ไม่ได้เสียงพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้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 เร็ว เปิดเสียงเพลง
เพลงอะไรรู้ไหมแผ่นเพลงสิบเอ็ดไอสัตว์
อ๋อแล้วเปิดทำไมอ่ะ
นะกูอยากเปิดอ่ะมันจะได้หลอน
เราจะเลิกปิดเราจะเลิกกดปิดไฟหรือเลิกกดเปิดไฟดีเนาะ ปิดไฟแหละดีละ
ปิดเลย
มันก็เช้าอยู่แล้ว
ไปบ้านเซเลนเดอร์ปะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเห็นตัวอะไร
เอ้าทำไมอ๋อสามคน สามคนใช่ไหมโอเค
คนตามมาตามมา
ตัดไม้ทำอาวุธได้ไหมนี่
อืมไม่ได้ ไม่ใช่ไม้ครับไอ้บ้า
ตัดไม้สร้างบ้านได้ไหม
ไม่
สร้างเกาะสร้างอะไรได้ไหม มีลาวงลาวาไหม
ไม่มีอ่ะมีแต่มีแต่น้ำเอาไหมล่ะ มีแต่น้ำ
มีแต่ไฟฉายด้วยใช่ไหม
เอ้านี่ไงเจอแล้ว
ไปมุดเลย
ใครจะลงไปเก็บเดี๋ยวเขาขอลงไปเก็บก่อนเดี๋ยวเขาลงไปเก็บก่อน
กูลงเอง ไอสัตว์แย่งกู
อ่า
อ๋อ มันเก็บได้ทุกคน
ก็ได้ มันเก็บได้ทุกคน
นี่ลงมาเก็บ
ใครเก็บใครเก็บครบก่อนก็คือจบแล้ว
นี่ลงมาเก็บดิ
เราขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อุ้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
ทุกคนเราด้วยทุกคนเราด้วยอยู่ไหนกัน
ไปไหนกันแล้วนี่อยู่ไหนนี่
เขาอยู่ข้างบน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 เขายังไม่ไปไหนเลยเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน
อยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหน อุ้ย
เฮ้ย
หนีไหมเนี่ยหนีหนีกันดูดิ
โอ้โหเหี้ยข้างหลังโอ้สีน้ำเงินไอ้สัตว์ไปแล้ว บอลบ๊ายบาย มันอยู่ข้างล่าง
โอเค เราก็ปลอดภัย ให้เต้วิ่งเก็บเอา ไปปาเราวิ่งหน่อยเราวิ่งหน่อยเผินมา
วิ่งมึงอยู่ไหนนี่
ตอนนี้วิ่งออกมาจากบ้านแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยภูเขา
เดี๋ยวแล้วบางคิดบางอาจคิดขึ้นไป
Pancakes yes
อยู่ไหนนี่
วิ่งตรงมาดิวิ่งตรงมา
อ๋อเห็นแล้วเฮ้ยมันมาแล้วอีกเอาน้ำเงินไอ้เหี้ยเอ้ยกูดูว่าคน
มา
อ๋อมันไล่พวกมึงอยู่ตัวน้ำเงินเกี้ย
โอเคเราก็รอด
มันไล่มึงอยู่
ไหน
เนี่ยกูเดินตามหลังมันอยู่เนี่ย
ไหนล่ะ
เนี่ยกูเดินตามหลังมันอยู่อ่ะมันวิ่งไล่มึงอยู่อ่ะ
เอาเนยืนหลังดิเนเนหันหลังเนหันหลังเนเนเนมองหลังเขามองหน้า อุ้ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
เฮ้ยนั่นกู
ไม่ใช่หัวหัวโห
เนี่ยกูเดินตามหลังมันอยู่ โคตรฮาเลย
สาดไฟสาดไฟอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวติดตัวติดติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ได้ไล่มึงปอนมันไล่นี้
แล้วเราก็รอด
แต่อันนี้มันก็เล่ามาหา
สาดไฟสาดไฟใส่สาดไฟใส่ ไอ้บายคู่ อ๋อครับเราจะมาสัมภาษณ์ด้วย <laughs> อันนี้ใครนี่ใครเดินตามหลังเข้ามาดิ เต้เห็นไหมดิถ้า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  ถ้าไม่ใช่โกรธ
เดินตามหลังอุ้ย
เต้เต้เดินตามหลังเข้ามาปะ
เออกูเดินตามหลังไอ้บ้าเนี่ย
แล้วจะเจอว่านี่นี่โอ้ติดต้นไม้ติดต้นไม้เขาติดต้นไม้ <laughs> หาเมื่อกี้อะ ตาไฟตองตาไฟตอง แพนเค้ก ไม่มีฮะ ตรงนี้ไม่มีโอเค งั้นเราไปตรงเอ่อตรงไหนดีมันมีตรงไหนบ้างเนี่ยเฮ้ย
มันยังตามอยู่นะปอนมันยัง
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มันตามใครอะ
มันตามคนที่วิ่งเมื่อกี้วิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้
ไอ้นี้แน่นอน
แล้วเมื่อไหร่จะล้างจาน ไปตั้งกี่นานลงเลย โอ้โหตื่นลงไปล้างจานล้างจานข้างบนนี้
อุ้ย แพนเค้ก
ไม่ทำผู้หญิงเลยนี่เหรอ
yes
ล้างจานเลย หยุดเล่น
แป๊บนึง
ตัวปากกลัว
อยู่เนี่ยชาร์จอยู่
แม่ตัวไหม
ไม่เห็นมาเลย
เนี่ยขยะจริงๆแล้วมึงจะโกงมึงจะสบายเกินไปนะพี่บอกไว้ก่อน บ่นก็หาว่าบ่นแล้วก็ไม่ทำตาม
เอ้า
ทีนี้ไม่ก็โยนกองไว้กองกองไว้
ห้าห้าอันละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ห้าอันแล้วห้าแล้ว อีกห้าอันจะครบละ มานี่สัญญาตอนนี้นี่สิบห้าซับสิบห้าซับสอนทำ intro มาสัญญานี่สิบห้าซับสอนทำ intro
น้ำไม่กดมาแล้วก็กองไม่นอกไม่เก็บเข้ามา ร้อนใส่เก็บไว้
สัญญาตอนนี้เนี่ยสิบห้าซับสอนทำ intro
ไอปอนมันอยู่ไหน
อยู่ทะเลไง โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามมีตัวตายอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่กับเน
มองเห็นเอ่อจะบอกมองเห็นอะไรด้วย อุ้ย
หืม อ๋อเดินไปก่อนตอนไหนวะ
โอเคเขาบักในใต้ทะเลละอุ้ย สัญญาตอนนี้เลย สิบห้าซับสอนทำ intro
มึงย้ำกี่รอบแล้วเนี่ย
ฮะ
มึงย้ำกี่รอบแล้วเนี่ย
ย้ำสองรอบไง ย้ำให้ทุกคนรู้ไง
สี่รอบแล้วนะมึง
ย้ำสี่รอบยังไงวะ เพิ่งรอบเพิ่งรอบนี้รอบที่สอง
เอาช่างมันเถอะ
What the fuck โอเคเขาวิ่งออกจากทะเลดีกว่า
เอาไอ้เหี้ยมึงวิ่งออกจากทะเลกูมึงวิ่งไปทางทะเลอยู่เลย
นี่ไงอ่ะเขาลอยอยู่ตรงทะเลแล้วกัน ไหนอยู่ไหน
กำลังวิ่งไป
มองเห็นอุ้ย กำลังล็อก
เนี่ย
โอเค เราอยู่ครบแก๊งแล้วเราเรายืนเรายืนรอมันมาไหม เรายืนรอความสนุกไหม เอา เอาเอานี่ใครเนี่ยฮะใครเนี่ย ใครนี่ถ้าเป็นเนกระโดดดิ
นะ กูอยู่นี่กูโดดอยู่เนี่ยกูก็โดดอยู่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยกูเหยียบมันให้ดูละ
นี่นี่กระทืบกระทืบกระทืบ กระทืบมันกระทืบมันกระทืบมัน นักเลงนักเลงนักเลง
กระทืบปุ๊บจอดำมา
ทำไม กระทืบมันกระทืบมันกระทืบมันตัวอะไรเหรอ
มันมาแล้ว
ไหนไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ย
มันไล่ใคร มัน มันมันไล่ใคร มันไม่ได้ไล่กู
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ได้ไล่กูมันไล่ใครไม่รู้วิ่งมาข้างหน้า
<laughs> นี่เนไม่ได้เนกระโดดดิเนกระโดด ถ้าเป็นเนกระโดดดิ ไอเต้ปะเต้เต้เต้
กูอยู่ตามหลังมันอยู่
อ๋อ นั่นแสดงว่านี่เน มันน่าจะมีแบบว่าเป็นหลากสีได้เนาะเราจะได้ เราจะได้จำได้ว่าใครเป็นใคร แพนเค้ก อุ้ยอุ้ยนี่นี่
เออ
<laughs> เนวตรงนั้นแหละแล้วก็วิ่ง มันตามมามันตามมาปะ
เนวิ่งไปไหนหรอวะ
ผมมาตรงทะเลเลย
หึ
มันตามมาปะวะเฮ้ยมันตามอยู่มันตามอยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันตามใครเฮ้ย มันตามใครวะ
ตามเนหรือตามกู
มันตามกู
ตามมึงมั้ง
มันตามเขามันตามเขามันตามเขา
ถ่ายทอดสดครับตอนนี้ถ่ายทอดสด
ไม่สนแล้วตอนนี้ไม่สนแล้วตอนนี้ดิบแล้วนะ
ถ่ายทอดสดตามหลัง
ไม่ตไม่สนแล้วนะดิบแล้วนะ มันตามมาวะมันตามอยู่ไหมมันตามอยู่ไหม โอเคโอเค
วิ่งไปไหนเว้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วมันตามมาอยู่มันตามมาอยู่
ไอ้เหี้ยถ่ายทอดสดไม่ทัน
วิ่งออกแล้วบ๊ายบาย
วิ่งไปลงทะเลดิ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาตรงทะเลละ
เฮ้ย ไปวิ่งต่อหน้าไปปะ
ไอ้นี่ตาเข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 านี่ใครดิ
นี่ใครนี่ กระโดดเนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
ตามผิดคนเขาตามผิดคนเขามาตามนี่ แล้วนี่ก็โดนล่าอยู่ นี่บ๊ายบายนี่โดนล่าคนเดียวเขาไม่อยากโดนด้วยเน่อย่าตามมาอย่าตามมา
ถ่ายทอดสดครับตอนนี้ถ่ายทอดสด
มันตามมาแล้ว
เฮ้ยตาย
โอ้โหเสียงเสียงเสียงตาย ก็ต้องขอจบแล้วบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากดูต่ออย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้เลย บ๊ายบายเราเล่นแค่นี้แหละเรากลัวมากเกินบ๊ายบาย